นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตจิตตายติเกภวสมิง เตขีนพีชาอเวรุณอิชันธา นิพพันติทีรายถายัมปทีโปตีติณ บัดนี้จะได้แสดงซึ่งพระธรรมเทศนา เพื่อประโยชน์แก่การที่ โยมโลดศรีสุข โยมวิโรจน์ศรีสุข ที่ได้ทำกาละล่วงลับไปแล้ว การที่บุคคล ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ ธรรมดาของชีวิตก็มีอันจะต้องแตกกายทำลายขันธ์ ต้องตายไปที่ว่าเนี้ยเป็นธรรมดา การที่บุคคลทั้งหลายเกิดมาแล้วตายไป ถ้าตายไปแล้วหมดไปเลยก็ไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่า หมดไปแล้ว แต่ถ้าตายแล้วยังเวียนไปเกิดใหม่ก็จะเป็นปัญหา ปัญหาก็คือจะไปเกิดที่ไหนดี ที่ที่ไปเกิดนั้นดีหรือไม่อย่างไร แล้วเกิด เกิดแล้วจะเป็นยังไงจะสบายหรือลำบาก เรื่องของความเป็นตายของชีวิตเนี่ยเมื่อเกิดแล้วก็ตายตายแล้วถ้าเกิดอีก ก็คงต้องลำบากอีกนั่นแหละ เกิดมาแล้วไม่ไม่แก่ก็ไม่ได้ หรืออาจจะก่อนตายแก่ไปก่อนอะไรเงี้ยไม่ไม่ทันแก่ตายซะก่อนอะไรก็ว่าไป เกิดแล้วก็แก่ก็ตายเป็นธรรมดาความแก่และความตายทั้งหลายนี่แหละมันมีปัจจัย ที่จะเป็นไปได้ในเบื้องต้นก็คือต้องเกิดก่อน ต้องเกิดขึ้นแล้วจึงจะแก่จะตาย ใครที่ไม่เกิดจะแก่จะตายได้อย่างไรก็ไม่ได้เกิดมาประมาณนี้ ในบาทคาถาที่ยกไว้ในเบื้องต้นนั้นน่ะท่านบอกว่า ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง คำว่านัตถิแปลว่าไม่มีสัมภวังภวังนี่แปลว่าภพ สัมภวังเกิดในภพนั่นแหละ ที่ว่าเกิดในภพภพที่ว่าคืออะไร ปุรานังภพเก่า นวังภพใหม่ คำว่าภพเก่าหรือภพใหม่ ท่านพูดถึงภพที่เราตั้งท่าตั้งใจไว้ว่าจะเกิดอันเก่าอ่ะ อันเก่าที่เราคิดไว้ว่าจะเกิด อันนี้เรียกอันเก่า เก่ามากแค่ไหนแค่ไหนจำไม่ได้แต่แน่ๆก็ อาจจะเป็นที่ครั้งปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่ สอนว่าเวลาทำบุญแล้วก็อธิษฐานนะจะไปเกิดเป็นอะไรเนี่ย พระก็สอนโยมแม่โยมพ่อปู่ย่าตายายก็สอน สอนให้ตั้งความปรารถนาไปเกิดในภพที่ดีๆไอ้ภพที่ดีๆที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงก็ว่ากันไป เป็นคนรวยดีเป็นคนสวยดีเป็นคนมีปัญญาดี โง่ไม่ดี ใช่ไหมมีคนมีสุขภาพดีไม่ป่วยไข้ดีป่วยไข้ได้ไข้อะไรง่ายๆไม่ไม่ดี มีสุขภาพพลานามัยปกติสมบูรณ์ดีดีพิกลพิการไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย ก็ว่าไป ไอ้ที่ดีๆนะปรารถนาเอาที่ดีๆอย่าไปปรารถนาเจ้าคุณเกิดชนะขอให้หูหนวกตาบอดแขนด้วนไม่มีใครเขาไปตั้งอย่างนั้นหรอกใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ดี ไอ้ที่ว่าดีๆที่ว่านี่แหละตั้งไว้นานแล้ว นานมากขนาดไหนบางทีเขาบอกว่า ต้องไปฟังเทศน์พระเวสสันดรนะจะได้อานิสงส์ห้าร้อยชาติ ไม่รู้ว่าเราเกิดมาตั้งแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ว่า อาจจะใกล้ๆห้าร้อยชาติแล้วก็ได้เกิดมาเนี่ยเพราะตอนนู้นฟังพระเวสสันดรไว้ มาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติที่แล้ว เนี่ยอะไรประมาณนี้ก็ได้ไม่รู้สิ อาการที่เราตั้งความปรารถนาอย่างนี้แหละแล้วก็มีอะไรอีกที่ได้เห็นเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ชักที่ว่าชักเลิกเลิกไป ที่เขาว่าบวชลูกบวชหลานอย่างเงี้ยจะได้อานิสงส์ สองกับสี่กับอะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ อานิสงส์การบวชได้เป็นกับเลยนะไม่ใช่ธรรมดา เอาเป็นว่า ในกระบวนการที่พูดที่ว่าเนี้ยหวังว่าไปเกิดชาติหน้าจะดี ไอ้ ภพหน้าที่เราตั้งไว้นั่นมันอะไรมั่งก็ไม่รู้แหละต่างคนต่างตั้ง ตั้งไว้ก็เป็นภพเก่าที่เราตั้งไว้ แล้วภพที่ว่าเนี้ยก็ย้ำย้ำย้ำให้มันแม่นแม่นมั่ง อะไรจำไว้แม่นหรือว่ามั่นคง คือเจ้าพระคุณชาติหน้าขอให้ไปเกิด ทันพระศรีอานเจ้าพระคุณทันพระศรีอานเจ้าพระคุณกี่ครั้งกี่หนก็ทันพระศรีอานเช้าขึ้นมาใส่บาตรก็ ข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวใส่บาตรพระสงฆ์จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ให้พบเมืองแก้วให้แท้เมืองบานให้ถึงพระศรีอานให้ทันพระศรีอานในอนาคตกาลนู่นว่ากันเงี้ยว่าประจำ เขาเรียกว่าย้ำให้มันมั่นคงไว้ เดี๋ยวมันลืม นะยังไงก็ไปศรีอานให้ได้เลยประมาณนี้แหละ อันนี้เรียกภพเก่าที่เราตั้งไว้ในใจ เมื่อมันตั้งไว้ในใจจะเป็นอะไร มันอยู่ในใจมันนานเขาเลยเรียกว่าอาสวะ ไอ้เจ้าอาสวะที่ว่าเนี่ยเรียกอาสวะกิเลส มันดองอยู่ในจิตสันดานนานแล้ว เมื่อมันเป็นสันดานแล้วมันก็ขุดยากใช่ไหม มันละยากจะให้เลิกชอบมันทำยากอ่ะ เหมือนเราต้องกินข้าวก็ กินข้าวกินข้าวกินข้าว ไปอยู่ต่างประเทศเขากินขนมปังแล้วก็กินไม่อยู่ท้อง ประมาณนี้แหละพวกอีสานชอบกินข้าวเหนียวใช่ไหม มากินข้าวเจ้าโอ้โหกินไม่อยู่ท้องต้องกินข้าวเหนียว ประมาณนี้ใช่ไหม อะไรที่เราชอบชอบพวกนี้มันฝังอยู่ในจิตสันดานเขาเรียกอาสวะ แล้วมันเลิกยาก เลิกยาก เหมือนกับพวกกินเหล้าก็ชอบเจอเหล้าไม่ได้ต้องกินให้ได้ประมาณนี้ยากที่จะเลิกมันอร่อยของเขาใช่ไหม ไอ้พวกที่ไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่รู้สิไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบ <coughs> อาการที่ มันอยู่ในใจเราแล้วเราเลิกมันยากๆเนี่ยเขาเรียกมันดองอยู่ในสันดาน ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาติหน้าที่เราจะเป็นเขาเรียกภพ มันดองอยู่ในสันดานเขาเรียกภวาสวะ อาสวะคือภพนั่นเอง แล้วเราชอบมันมากทีเดียวมันก็เลย ให้เราเลิกมันยากแล้วเป็นไงอีกที่มันส่งเสริม เราทำพันนี้มาเยอะแล้วไง โอ้โหทำบุญไว้ตั้งเยอะแล้วสร้างศาลาก็สร้างแล้วสร้าง โบสถ์ก็สร้างแล้วสร้างกุฏิก็สร้างแล้วสร้างไปหลายหลังแล้วประมาณนี้ สร้างโรงเรียนก็สร้างร่างโรงพยาบาลก็สร้างโอ้ยสาธารณะ ทำไว้เยอะแล้ว มันต้องได้เยอะๆเลยแหละประมาณนี้เราก็จะให้เลิกนึงก็ มันเสียดาย ใช่ไหม เสียดายป่ะเหมือนโยมมีบ้านเก่าๆหลังหนึ่งใช่ไหม เขาบอกว่าไปปลูกบ้านใหม่แล้วบ้านเก่าก็ทิ้งไปเถอะมันไม้ยังดีอยู่เลยอ่ะ หน้าหน้าต่างก็ยังดีอยู่เลยอ่ะเออประตูก็ยังดีอยู่เลย ทิ้งไปได้ไหมเสียดาย อันนี้คือกระบวนการ พอเห็นไหม อะไรที่เรากินกินอย่างอย่างที่วัดนิยมเขาถวายอาหารบิณฑบาตมาเยอะ ถวายมาเยอะแล้วกับข้าวดีทั้งนั้น ขนมมั่งอะไรมั่งก็ จะทิ้งก็เสียดายไงไม่รู้จะทำยังไงเก็บไว้ ไม่กี่วันนะเน่าหมดเลย จะเก็บไว้กินกะว่าจะกินให้ได้มันก็เสียจนได้แหละเพราะมันเยอะไงครับให้ ให้หมูให้หมาไปมั่งอะไรก็ว่าไป เห็นว่ามันเหลือเยอะให้มาเยอะพวกก็เลยเอาหมามาปล่อยพระก็เลยลำบากเลยทีเนี้ย <coughs> บอกให้ไปบิณฑบาตเอาโยมไม่ใส่ช้อนเดียวโยมก็ไม่ยอม เพราะอะไรกลัวว่าเดี๋ยวชาติหน้าไม่ค่อยจะมีกินเออเราใส่บาตรน้อยไปประมาณเนี้ย อันนี้คือลักษณะ เพราะเราทำมาเยอะแล้วเราก็จะเสียดายจะให้ทิ้งไปมันใช่ที่ ไม่ใช่ที่แล้วก็เป็นเหตุให้ ยินดีพอใจในสิ่งเก่าๆ แล้วก็ไอ้ที่ใหม่ๆอ่ะถ้าเกิดไอ้เก่าๆไม่ดีเราก็จะเปลี่ยนใหม่ตอนก่อนนี้เขาบอกว่า ไปเป็นเทวดานางฟ้าอะไรเงี้ยดูดีมากเลยอยากเป็น ใช่ไหม มีข่าวหนึ่งโยมอะไรไม่รู้แหละ เขาบอกเอ้ยเองเองอยากเป็นนางฟ้าไหมใส่บาตรเนี้ยอยากเป็นว่าเออถ้ามึงไปเป็นนางฟ้ามึงต้องไม่มีเสื้อใส่แน่นอนเลยเพราะเขาวาดตูนางฟ้าใช่ไหมไม่ใส่เสื้อ ไอ้ผู้หญิงนะว่าอุ้ยเงินไม่เอาหรอก เพราะอะไร เพราะรุ่นใหม่นี้เขาใส่เสื้อกันแล้วใช่ไหม ไอ้รุ่นเก่านะเขาไม่ได้ใส่เสื้อรุ่นรัชกาลที่หนึ่งก็ยังไม่ใส่เสื้อกันเท่าไหร่หรอก จนกระทั่งรัชกาลที่หกมานี่นะศิลปิรศรีมาแถวบ้านเรานี่ว่าผู้หญิงบ้านไทยบ้านคนไทยยังไม่ใส่เสื้อกันเลย ประมาณเนี้ย ไม่ใส่หรอก เพิ่งจะมาใส่รัชกาลที่ห้าที่หกใส่กันเล็กๆน้อยๆในเมืองในกรุงเทพ แล้วพอรัชกาลที่เจ็ดอะไรมาในบ้านเรานี่ก็ชักเริ่มแล้ว เริ่มใส่เสื้อผ้ากันดูดีประมาณนี้แหละ สมัยนั้นใส่ผ้าขาวม้าเดินไปเดินมาได้นะมาซื้อของตลาดได้ใส่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนี้ใครกล้าใส่ผ้าขาวม้าเดินมาซื้อของบ้านป้าเลียงอ่ะ ไม่มีหรอก อันนี้คือกระบวนการ อาการที่ มันเปลี่ยนไปอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้ เราตอนก่อนนี้นั่งกับพื้นโอ้โหสบายเดี๋ยวนี้เอาผ้าเอาเสื่อมาปูเนี่ยแล้วก็เอาอีตั้งนอกโยมนั่งข้างนอกหมดเลยนะ ไม่นั่งเสื่อหรอกเพราะถือว่าการนั่งเสื่อถือว่า มันต่ำทราม แต่ก่อนนี้โอ้โหดีมากเลยมีเสื่อนั่งนะเอาพระปูเสื่อนั่งเดี๋ยวนี้โยมนั่งเก้าอี้ให้พระนั่งเสื่อพระก็โอ้โหดูยังไงไม่รู้แปลกๆมันคนละเรื่องแล้วเขาเปลี่ยนใหม่กันแล้วเราก็เริ่มเปลี่ยนไอ้ที่เก่าๆเราก็ทิ้งไปเอาใหม่ๆดีกว่า ใช่ไหมฉันเคยเห็นไอ้นี่ เขาทำกงเต็ก มีบ้านแบบเก่าๆใช่ไหมบ้านมีเหล่าเต็งประมาณเนี้ย ตอนหลังๆนี้บ้านเราชักจะเปลี่ยนเป็นทรงโรมันใช่ไหม ใช่ไหมฉันก็เลยบอกว่าโยมไปเปลี่ยนไอ้ บอกเขานะไอ้ที่ทำกงเต็กอะ ให้เปลี่ยนบ้านเป็นทรงโรมัน เพราะว่าเขาชอบกันแล้ว น่าจะขายดีใช่ไหม แล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นมีโทรศัพท์มีโทรทัศน์มีตู้เย็นเผากงเต็กไปด้วยนะเออ ไม่ธรรมดา ใช่ป่ะ ไม่มีไม่ได้มีรถเผาไปด้วยประมาณเนี้ย แล้วผีก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาประมาณนี้แหละ เอาละที่พูดเนี้ย เพราะเหตุว่าเราจะเปลี่ยนจากไอ้ของเก่าเป็นของใหม่ เปลี่ยนจากแบบเก่าๆมาเป็นแบบใหม่ๆเช่นเดียวกันเรานึกถึงพจน์ ภพที่ที่ไม่ดีไอ้ที่เราเคยอธิษฐานไว้เนี่ยพอมาฟังอันนี้ดีกว่าฮะเราก็เปลี่ยนเอาใหม่ ไอ้ภพใหม่ที่ว่าเนี่ยเขาเรียกนวังนวะ แบบพระนวกะเนี่ยแปลว่าผู้มาใหม่ ภพใหม่ที่ว่าเนี่ยมันดูจะดีกว่าเราก็จะเปลี่ยนภพใหม่ ตอนที่ตายเนี่ย จิตเป็นยังไงบ้าง ออกจากร่างแล้วใช่ไหม ทีแรกเลยก็จะอาจจะไปภพเก่าเพราะไอ้ภพใหม่นึกไม่ออก นึกภาพไม่ออกแต่พอเห็นมันไม่ดีไม่ดีเพราะอะไร โยมรู้ไหมเป็นไม่ดีเพราะอะไร นึกถึงเวรกรรมที่เราทำมาเจอไอ้คนนั้นจะไม่ดีเจอไอ้คนนี้จะไม่ดีไอ้นั่นศัตรูกับเราไอ้นี่ศัตรูกับเราไอ้นั่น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 โอ้โหดูท่าไปเจอกับมันถ้าไม่ดีแล้วเราทำบุญไว้ไงอะ ทำบุญไว้น้อยก็ไอ้คนนั้นนะไปเจอมันเราจะหน้าแตกประมาณเนี้ย เราก็จะไม่ไป เปลี่ยนที่ใหม่ดีกว่าไปที่อื่น อาการที่จิตมันบอกไปที่อื่น ไอ้ที่อื่นเราไปตกลงเราก็ทำบุญมาน้อยอีกก็ลำบากอีกแหละกระจอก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 ประมาณเนี้ยรู้สึกจะไม่ดีแล้วคิดไปคิดมาไอ้ลำบากเราทำเปล่าบาปก็มี ถ้าตายไปจะไปลำบากตรงนี้งั้นงั้นโอ้โหไม่ได้เรื่อง ไอ้ที่ว่าเนี้ยทั้งภพ ที่ตั้งไว้แต่เดิม อาจจะเปลี่ยนไปหรือเห็นว่าไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนเลยไม่เอา เลือกภพใหม่ภพใหม่ เราเห็นแล้วพิจารณาแล้วไม่ดีเหมือนกัน ไม่ดีเหมือนกัน ทำไงดี เหมือนกับโยมเอานี่นะโยม โยมมีบ้านอยู่หลังเก่าใช่ไหม แล้วก็เป็นไงอะ ดูถ้าเราจะต้องย้ายแล้วไม่ดี ไปดูบ้านนู้นดีกว่า เตรียมไว้ตรงนั้น บ้านอะไรดีอะ สมัยก่อนนี้มีหมู่บ้านเขาจัดสรรใช่ไหมหรือปลูกขายไงแล้วก็เอาตรงเนี้ย หรือเราที่ของเราเองเอาตรงเนี้ย ดูท่าจะดี แต่พอไปไป พอจะไปตรงนี้จริงๆโอ้โหตรงนี้ไม่ดีแฮะ สิ่งแวดล้อมเริ่มไม่ดีแล้วไอ้หมู่บ้านนี้นะตอนก่อนนี้ก็ดีดีตอนนี้โอ้โหขายยาบ้ากันเพียบเลยรอบหมู่บ้าน โจรขโมยเพียบเลยไม่เอาดีกว่าย้าย ขโมยเยอะไปอยู่ไหนดีเดี๋ยวนี้มีบ้านจัดสรร ไอ้บ้านจัดสรรนี้มันอยู่เป็นหมู่เป็นคณะแล้วมียามให้ดีให้ดีเลยย้ายตรงนี้ไม่เอาแล้วไม่สร้างไปสร้างที่ตรงโน้นดีกว่าไปซื้อตรงโน้นดีกว่า อาการที่มันแล่นไปพบใหม่ก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ เลือกใหม่แต่พอเลือกตรงนี้แล้วไอ้บ้านนี้เป็นไงแพงไปไม่เอา ได้ยินข่าวว่าการจัดสรรของมันไม่ดี ดูท่าจะโกงไม่เอา ตกลงไปดูไหนๆก็ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีน่ากลัวโกงทุกรายการไม่เอา ภพใหม่ทั้งปวงเราก็เลยไม่อยากได้อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการอันหนึ่งจิตที่จะเลือก ตกลงภพใหม่ก็ไม่เอา ท่านบอกว่าขีนังขีนังว่าหมดไป สิ้นไป ขีนังปุรานังทั้งเก่าทั้งใหม่นวัง นัตถิสัมภวัง ภพใหม่ทั้งปวงภพเก่าทั้งปวงไม่เอาเลยนัตถิไม่มี ไม่เอาทั้งภพใหม่และภพเก่าภพที่จะเป็นไปเป็นไปเนี่ยไม่มีแล้ว วิรัตจิตตายติเกภวสมิง จิต เลยเว้นวิรัตเนี่ยวิรัตแบบงดเว้น จิตก็งดเว้นไม่เอาทั้งหมดเลย ในภพทั้งปวง เมื่อมันมีไม่ไม่มีใช่ไหม วิวิรัตจิตจะวิรัตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุณิฉันทาความงอกใหม่ เหมือน ต้นไม้ที่มันงอกใหม่อ่ะมันก็เลยไม่มี เตขีนะขีนะสิ้นไปเตทั้งปวง ทั้งหลายเราใด พีชาเนี่ยพืชพืชแปลว่าไอ้ที่มันเหมือนกับเชื้อหรืออะไรที่ทำให้เราเกิดใหม่เนี่ย มันไม่มีแล้ว อาการที่มันยังงอกใหม่คือวิรุณวิรุณหิฉันทาเนี่ยแปลว่างอกใหม่เหมือนกับหน่อไม้หรืออะไรที่มันงอกมันเติบโตขึ้นในภพมันไม่มีแล้ว และเตขีนพีชาอวิรุณิฉันทานิพพันติทีลายถายัมปทีโป ดับไป เหมือนกับไฟดับไปฉะนั้น ยถาเนี่ยแปลว่าอย่างนั้น เหมือนกับไฟดับไปหมดไปเลยเหมือนไฟดับไม่ไปเกิดเป็นอะไรทั้งปวงไม่เป็นอะไรทั้งนั้น หมดไป เหมือนกับไฟดับไปเลยเมื่อดับไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรเหลือเพราะไม่มีอะไรเหลือ ความที่จะต้องแก่ต้องตายต้องทุกข์ยากลำบากใดๆก็จะหมดไป ความห่วงกังวลในทรัพย์สมบัติอะไรทิ้งไปไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ต้องมาทุกข์ยากด้วยความห่วงใยกังวลอะไรทั้งปวงอาการนี้แหละ ท่านบอกว่าเป็นความสงบที่สุดเป็นความดีที่สุด เรียกว่าพ้นทุกข์โดยประการทั้งปวงใครที่ทำได้อย่างนี้ท่านชื่อว่า เป็นสังฆรัตนะในพุทธศาสนา เป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนาแต่ว่าสงฆ์นี้ท่านพูดถึง อะไรเป็นอริยสงฆ์ ไม่ได้เกี่ยวกับภาพการบวชเป็นพระนะแต่ท่านเรียกว่าเป็นอริยสงฆ์เป็นพวกเป็นพวกสงฆ์เรียกว่าพวกเป็นพวกหมู่หมู่เป็นคณะหรือเป็นหมู่อย่างเงี้ย สงฆ์ว่าหมู่เป็นหมู่ของ สงฆ์ เป็นหมู่ของอะไรอริยสงฆ์ คือใครคือพระอรหันต์ทั้งหลายเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็พวกสงฆ์อย่างนี้แหละท่านบอกว่าเป็น บริษัทในในพระพุทธศาสนาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้เราในฐานะที่เป็นชาวพุทธใช่ไหม นับถือพุทธศาสนาก็ตั้งท่าอย่างนี้แหละ ทำอย่างเงี้ยแค่ตรงนี้นะฟังให้ดีๆแล้วไปลองทำดูจิตของเราที่ยังเล่นไปสู่ภพมันก็จะไปเกิด ที่มันเล่นไปสู่ภพเพราะว่าเราชอบภพนั้น เมื่อเราจะไปที่ไหนเราตั้งใจว่าจะไปที่ไหนความชอบมันไปตรงนั้นก่อน เมื่อมันตั้งใจจะไปเพราะชอบไปนะจิตเล่นไปแล้วอาการนั้นเรียกกำลังไป เมื่อกำลังไปพอไปถึงก็เรียกถึงแล้ว เมื่อมันมีความชอบเป็นเบื้องต้นมีการกระทำให้ไปถึงเป็นท่ามกลางและการไปถึงในที่สุดเมื่อไปถึงก็เรียกเกิดใหม่เกิดใหม่ก็จะเริ่มต้นสตาร์ทความแก่และชราต่อไป นะความทุกข์ทั้งปวงก็จะตามไป ความที่บุคคลไม่ไปเกิดตรงนั้นใช่ไหมเพราะอะไรเพราะไม่ไปเกิดที่ไม่ไปเกิดเพราะไม่มีความอยากเกิดที่เป็นตัวเจตนานำไปจิตก็จะไม่มีที่ตั้งก็จะดับไปเมื่อร่างกายเหล่านี้ที่เป็นที่ตั้งเดิมมันแตกสลาย เหมือนโยมิโรธเนี่ยร่างกายมันแตกสลายใช่ไหมจิตตั้งอยู่ตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วเพราะมันมีมีร่างให้ตั้งอันนี้ร่างนี้ไม่ตั้งแล้วตั้งไม่ได้ ร่างใหม่ที่เราตั้งเท่าจะเป็นก็ไม่มีมันก็เลยดับไปเหมือนกับเปลวไฟที่ ดับจากเอ่อหรือทำจากไอ้ตรงเนี้ยตรงตรงเชื้อตรงนี้ใช่ไหมดับไป มันไม่ไปตั้งที่อื่นต่อไปก็เรียกว่ามันดับไปเลยหมดไป อาการนี้แหละท่านบอกเป็นความพ้นทุกข์เป็นความดีที่สุดในพุทธศาสนาและพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่านิพพานะ นิพพานะเนี่ยความพ้นไปจาก ความเกี่ยวข้องด้วยประการทั้งปวงท่านบอกว่า เป็นธรรมอันที่พระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเป็นที่สุดเป็นสุดยอดอะไรเงี้ย นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาพระพุทธเจ้าท่านบอกนิพพาน เป็นธรรมอันเยี่ยมอันยอดอันถึงที่สุดวันนี้ก็หวังว่าที่กล่าวมาทั้งหมดทโยมวิโรจน์ที่ล่วงลับไปวิญญาณยังเที่ยววนเวียนอยู่แถวๆนี้ ก็ขอให้ได้รู้ได้เข้าใจโยมทั้งหลายที่เป็นญาติก็ดีเป็นมิตรก็ดี ที่มาในที่นี้เมื่อรู้เมื่อเข้าใจแล้วก็ทำอย่างนี้แหละน้อมใจไปที่โยมวิโรจน์บอกว่าอย่างเงี้ยดีสุดแล้วแหละ ให้เขารู้นะคนที่เป็นพวกเป็นหมู่เป็นคณะที่คุยกันรู้เรื่อง บอกเขาแล้วเขาก็จะฟังไอ้ที่พูดแล้วไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องบอกหรอกเขาไม่ฟัง <laughs> นะฟังคนที่คุยกันรู้เรื่อง ที่เขาชอบคุยกันเขาก็จะฟังเมื่อฟังแล้วเขารู้เขาก็จะได้พ้นทุกข์ได้เอาละก็ขอให้ทุกๆท่าน ที่มาในที่นี้ ตั้งใจฟังรู้เรื่องแล้วก็น้อมใจบอกเขาไปพูดด้วยใจพูดในใจอะไรประมาณนี้ตั้งเจตนาให้เขารู้เมื่อเขารู้แล้วเขาก็จะได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ดังที่เราตั้งความปรารถนาขอให้ไปดีๆนั่นเองเทศนาวสานีในที่สุดแห่งการแสดงธรรมเทศนา สัมปยุตด้วยคาถาที่มาในรัตน สูตรว่าขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตติตายติเกภวัสมิงเตขีนปีชา อวิรุณหิฉันทานิพพันติทีดายถายัมปทีโป ก็เห็นควรแก่เวลาขอสมมติยุติการแสดงธรรมิกถาไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้